สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูน้ำตาลเช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนเข้าสู่บทเรียน เราจะมาฝึกการนับจำนวนกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักกับธงชาติประเทศต่างๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ประเทศแรกเป็นของประเทศอะไรคะเด็กๆ เป็นธงชาติของประเทศไทยนะคะ เด็กๆช่วยนับจำนวนนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง มีจำนวนสองค่ะเด็กๆแทนค่าด้วยเลขสองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ประเทศที่สองเป็นประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เด็กๆช่วยกันนับจำนวนนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม มีจำนวนสาม แทนค่าด้วยเลขสามนะคะเด็กๆ ต่อไปเลยค่ะ ประเทศที่สาม เป็นธงชาติของประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศกัมพูชานะคะ เด็กๆช่วยกันนับนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่นะคะ แทนค่าด้วยเลขสี่ค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปค่ะ ประเทศของอะไรคะเด็กๆ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวนหนึ่งนะคะ แทนค่าด้วยหนึ่ง เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เปิดไปหน้าสามสิบสามค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือ แสดงค่าของจำนวนในช่องว่าง และเขียนวงกลมล้อมรอบเครื่องหมายที่ถูกต้อง ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆ สัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ควาย เป็นควายนะคะ ควายจะมีกี่ตัวคะเด็กๆ เราไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ควายมีสี่ตัวนะคะ ในตัวอย่างเลขสี่อาราบิกเขาเขียนให้แล้วนะคะ ตัวหนังสือนะคะ สออีสีไม้เอกสี่ค่ะ ถัดไปเลยนะคะ สัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ สิงโตนะคะ สิงโตมีกี่ตัวคะเด็กๆ เราไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สิงโตมีสามตัวนะคะ ในตัวอย่างเขาเขียนเลขสามอาราบิกให้แล้วนะคะ ตัวหนังสือ สออามอสามค่ะเด็กๆ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาเป็นกรูปีนะคะเด็กๆ จะสังเกตดูดีๆนะคะ ว่า กรูปีกับควายจะคล้ายๆกันแต่เขาไม่เหมือนกันนะคะ จุดสังเกตของเขาก็คือจะกรูปีจะมีถุงเท้านะคะ จะใส่ถุงเท้า แต่ควายจะไม่ใส่ถุงเท้านะคะเด็กๆ ฉะนั้นเด็กๆดูดีๆนะคะ เรามานับกรูปีกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง ใส่เลขสองอาราบิกลงไปค่ะ ถัดมาเรามาเขียนเลขสองหนังสือตัวหนังสือกันค่ะ สองสองค่ะเด็กๆอ่านว่าสองนั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศไทยนะคะ ก็คือช้างนั่นเอง ช้างมีกี่เชือกคะเด็กๆ เราไปนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง ช้างมีสองเชือก ฉะนั้นเด็กๆใส่สองลงไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เรามาใส่เป็นตัวหนังสือกัน สองสองค่ะเด็กๆระหว่างช้างกับรูปีจะมีมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะเด็กๆ สังเกตเห็นว่าช้างกับรูปีจะมีจำนวนเท่ากันนะคะ ฉะนั้นเราจะวงกลมนะคะ ตรงช่องเท่ากับเลย เก่งมากค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดในใบงานกันนะคะเด็กๆ เขาจะมีตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะสามลบหนึ่งมีผีเสื้อกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม ผีเสื้อโดนกาไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ฉะนั้นสามลบหนึ่งจะต้องเหลือกี่ตัวคะ เหลือสอง เขาลงไว้เลขสองให้เราดูแล้วนะคะ ต่อไป สี่ลบหนึ่ง ผีเสื้อมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว โดนกากบาทไปหนึ่งตัว ฉะนั้นผีเสื้อต้องเหลือหนึ่ง สอง สาม เหลือสามตัว เด็กๆใส่สามลงไปค่ะ ข้อต่อไป สี่ลบสอง ผีเสื้อมีกี่ตัวคะ เด็กๆนับผีเสื้อนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ แต่โดนกาไปสองตัวก็คือลบสองนั่นเอง ฉะนั้น สี่ลบสอง จะเหลือผีเสื้อกี่ตัวคะ สองตัว ใส่สองลงไปค่ะสองลบหนึ่ง มีผึ้งสองตัว โดนกาไปหนึ่งตัว ฉะนั้น สองลบหนึ่ง จะเหลือผึ้งกี่ตัวคะ หนึ่งตัว ใส่หนึ่งลงไปค่ะ สามลบสอง มีผึ้งสามตัว โดนกาไปสองตัว ฉะนั้นเหลือผึ้งกี่ตัวคะ หนึ่งตัว อ่า เขียนลงไปเลย ห้าลบสาม ผีเสื้อมีห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดนกากบาทออกไปสามตัว ฉะนั้น ห้าลบสาม จะเหลือผีเสื้อกี่ตัวคะ สองตัว เด็กๆเขียนสองลงไปเลยค่ะ ข้อต่อไป สี่ลบสาม มีผีเสื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดนกากบาทไปสามตัว ฉะนั้นผีเสื้อจะเหลือกี่กี่ตัวคะเด็กๆ เหลือหนึ่งตัวนะคะ เขียนหนึ่งลงไปค่ะ มีเต่าทองห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลบหนึ่ง มีเต่าทองห้าตัวโดนกากบาทไปหนึ่งตัว ฉะนั้นเต่าทองจะเหลือกี่ตัวคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่ตัว เด็กๆใส่ลงไปเลยค่ะ จบแล้วนะคะ คุณครูน้ำตาลฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนแบบฝึกหัด ลบและบวกนะคะ จะได้เก่งๆกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูน้ำตาลไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ